สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพนจากเพจ ทำเวอร์มีหกห้า หรือ YouTube Rookie P Channel ค่ะ สืบเนื่องนะคะ มีสมาชิกท่านหนึ่งนะคะ ได้คอมเมนต์มาว่าให้ช่วยเปรียบเทียบนะคะเอ่อแก้วสองสีนะคะ เป็นสีแบบ rose gold ออกโทน rose gold เนี่ยนะคะ ของไทยที่ออกมาสองรอบที่แล้วเนาะ ว่าเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร แต่เพนนึกขึ้นได้ว่ามันมีมาก่อนหน้านี้อีกนี่จากของต่างประเทศใช่ไหมเพนก็เลยไปขุดคุยมา แล้วก็เอามาให้ทุกคนได้ดูกัน เท่าที่เพนมีนะ เออ เพราะว่ามันจะมีบางรุ่นที่มันอาจจะมีแต่ว่าเพนแบบช่วงนั้นไม่มีตังค์จะซื้อ <laughs> หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า เราก็เลยมีสี่รุ่นมาเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูกันเลยค่ะว่าแต่ละรุ่นมาจากไหนเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรเฉดสีอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบให้ดูกันค่ะ ไปดูกันเลย มาดูอันแรกกันก่อนนะคะ จะเป็นอันนี้นะคะ ใบนี้นะน่าจะเป็นใบที่เพนได้มา ใบแรกหรือใบที่สองจากในนี้นี่แหละ นะคะ ใบนี้มาจาก เกาหลีทุกคน มาจากเกาหลีนะคะ ตัวเนี้ยตอนที่ซื้ออ่ะคือเขาก็บอกกันว่าเป็นสีแบบ เอ่อ สีออกโทน โอโรสสีโทนแบบ เนี่ยแหละสีออกโทนส้มๆอะไรเงี้ยเนาะก็จัดมาตอนนั้นอยู่ในราคาที่ประมาณแบบ เพนไม่แน่ใจว่า สี่พัน หรือ เจ็ดพัน บาทอะเออ เพนก็เลยสั่งอันนี้มานะคะหนึ่งอันนะคะ เพราะว่าโดยตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบสีโทนส้มนะคะทุกคนก็เลยแบบอ่ะกัดฟันสั่งมาราคาเป๊ะๆจำไม่ได้นะจำไม่ได้ว่าสี่หรือเจ็ดนะ เพราะว่าใบละประมาณ เจ็ดพัน อะเพนซื้ออยู่ไม่กี่ใบหรอก อ่ะอันนี้นะจะเป็นสีที่เหมือนมีโทนอ่อนที่สุดในบรรดาทุกอันเลยนะคะ ถ้าสังเกตนะ แล้วก็ตัว หลอดก็จะมีความเป็นเกลียวทุกคน เดี๋ยวเพนจะให้ทุกคนดู ตัวหลอดจะมีความเป็นเกลียวแบบนี้ นะคะ เป็นเกลียวนะ และ ด้วยความที่มันสีโทนอ่อนนะทุกคน ด้านในอ่ะเขาใส่เหมือนเป็นกระดาษสีขาวเห็นปะ แล้วตัวโลโก้มันเลยเป็นสีอย่างเงี้ยซีๆเพราะว่าตรงเนี้ยเพนเดาว่าเขาน่าจะทำเป็นสีออกแบบ สีใสๆจางๆเนี่ย เห็นไหม เนี่ยนะคะ ตัวนี้นะมาจากเกาหลี นะคะ ตัวฝาก็ทุกรุ่นจะคล้ายๆกันก็คือเป็นลักษณะใสไม่ทึบ มันจะเห็นความเป็นอะไรผ่านๆข้างหลังเนาะ ตัวหลอดก็จะเป็นเกลียวนะ ตัวนี้มาจากเกาหลีนะคะ อันนี้หนึ่ง เดี๋ยวจะเปรียบเทียบเฉดสีเรียงให้ดูกันใกล้ๆนะ อันนี้เอาคุณลักษณะทั่วๆไปก่อนเดี๋ยวมาโฟกัสให้ดูอีกทีนึง อ่ะ อันนี้หนึ่งพี่เกา อันนี้สองพี่จีนนะคะ พี่จีนเนี่ยโทนสีเนี่ยถ้าดูผ่านๆแบบนี้นะคะ จะสีละไม้คล้ายกับน้องคนนี้เลย ซึ่งเพนดูด้วยตาเปล่าเนี่ยนะ คนอื่นมองเห็นเป็นยังไงคอมเมนต์นะ ซึ่งเพนมองด้วยตาเปล่าเนี่ยสองสีเนี่ยเพนรู้สึกว่ามีความแบบคล้ายกันมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวตรงโลโก้นะคะ ที่ตัวเนี้ยมีความ bling มีความ bling เห็นไหมเหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้มีความใส ตัวนี้มีความแบบเหมือนจะทึบ เพราะว่าสีเขาเข้มอะไรเงี้ยนะ เหมือนกันต่างสิ่งที่เพนรู้สึกว่าต่างกันก็คือหลอดนะคะ อันนี้เป็นหลอดเกลียว อันนี้เป็นหลอดสีทึบนะ สีทึบออกชมพู และมีน้องโคกระบือนี่นะคะ อันเนี้ยเป็นน้องที่มาจากจีนนะคะ แล้วก็มีน้องอันนี้มาด้วยในปีแบบปีฉลู ปีวัวใดๆนะคะ น้องเขาก็แบบน่ารักมาก มีจุกปิดมานั่นแหละ นี่ น้องวัวน่ารัก คือซื้อเพราะน้องวัวเหมือนกัน เออ นี่เปิดจุก เปิดจุกกินน้ำค่ะ แล้วก็ปิดจุก อันเนี้ยจุกเนี่ยมาจาก Starbucks เลยนะ ไม่ได้ไปซื้อจุกมาปิดเอง แต่จุกมาปิดเองก็มีนะตามใน Shopee นะ ถ้าเกิดใครอยากซื้อมาไว้ปิดจุกเวลาดูดแบบกันมาลงแมลงอะไรเงี้ยกันสกปรกก็สามารถซื้อมาได้นะ อ่ะ ตัวนี้ก็อีกหนึ่งอันนะคะ จากพี่จีนนะ นี่พี่จีนก็จะมีความแบบคล้ายๆกับพี่ไทยอยู่เหมือนกันนะ นี่หนึ่งอ่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นพี่ไทยนะคะ พี่ไทยอยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้จะแบบต่างประเทศนะคะ อันนี้พี่ไทยนะคะ พี่ไทยคนนี้นะคะ จะชื่อ Bling Rose Gold นะคะ Bling Rose Gold นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะออกก่อนพี่คนนี้ แต่ออกมาไล่ๆกันเลย เหมือนพี่คนนี้ออกแบบสักแป๊บหนึ่งอันนี้ก็ออกนะ ซึ่งพี่คนนี้นะคะ ตัวแก้วเขาจะมีลักษณะบริงแบบนี้ จะเชิงสีจะไม่ใสเหมือนกับน้องคนนี้นะ จะไม่ใสเหมือนพี่เก่า สีจะบริงแบบมีความแบบวิบวับนะคะ ตัวหลอดเป็นเกลียวนะ ตัวหลอดเป็นเกลียวนะคะ แบบนี้เลยอันนี้คือของพี่ไทยนะคะ แปดร้อยห้าสิบ บาท นี่โลโก้ไทยนะคะ อ่ะ ส่วนพี่คนนี้นะคะ จริงๆอ่ะที่มีสมาชิกบอกว่าอยากให้รีวิวเปรียบเทียบก็คือสองอันนี้นะคะ อ่ะ พี่คนนี้ก่อน พี่คนนี้ชื่อพี่ฟลามิงโกนะคะ รู้สึกจะชื่อฟลามิงโกบิงบริงนะคะฟลามิงโกบริงนะคะ น้องคนนี้ก็รู้สึกจะเขาบอกว่าเป็น Exclusive เฉพาะประเทศไทยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งอันเนี้ยเพนจำไม่ได้ว่าตอนที่มันออกเนี่ยเพนอยู่ต่างจังหวัด และเพนก็กด Shopee ให้มาส่งที่บ้าน หรือว่าเพน ไม่สะดวกไปซื้อหรืออะไรเพนจำไม่ได้ละ แต่ถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนเขาขายเฉพาะในใน LazMall กับใน Shopee หรือเปล่า ไม่แน่ใจ อันนี้นะลืม เป็นคนขี้ลืมนะ บอกก่อน อ่ะ ตัวสีเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนว่าเข้มข้นหวานมันกว่าน้องคนเออพี่ๆคนอื่นๆ มากๆเลยนะคะ เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกันนะ คือแบบเข้มสุดนะคะ เพชรเรียงจากเฉดอ่อนไปเข้มเนาะ เข้มสุดอะไรสุดนะคะ ส่วนฝาเป็นเออส่วนหลอดเป็นแบบนี้ สีแบบ ใสแต่ว่าสีออกโทนโทนแบบเขาเรียกอะไรอะใสอะแต่ว่ามีสีเนาะก็ไม่ได้แบบใสขาวจั๊วะซะทีเดียวนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นแบบทึบนะคะ ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เป็นเกลียวหรือเป็นอะไรนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยถ้าที่สมาชิกบอกว่าเออให้รีวิวหน่อยอะไรเงี้ยว่ามันต่างกันยังไง เพนว่าต่างกันแค่สีกับหลอดนะคะ อันนี้ดูให้ละ ต่างกันแค่สีกับหลอด ถ้าเทียบกันอย่างนี้จะเห็นได้ชัดเลยทุกคน สีกับหลอดจริงๆนะคะ นี่นะ สีกับหลอดเลยอ่ะเปรียบเทียบให้ดูงี้นะ ถ้าจะเอาชัดๆข้างหลังก็นี่ สีกับหลอดเลยนะ นี่ ก็คือน้องฟลามิงโก้มีความเข้มกว่านะคะ ออก rose gold มากกว่านะในความรู้สึก อันนี้ก็คือจะเป็นสีแบบอ่อนๆนะ ก็คือประมาณนี้นะคะ ซึ่งแบบโดยสรุปทั้งสี่ใบเนี่ย เพนรู้สึกว่า เพนมีความรู้สึกว่าเขาอะมีเฉดโทนที่คล้ายกัน ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่ทำให้ทุกคนนะคะได้ดูกันเนาะว่ามันเคยมีสีอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็ปัจจุบันล่าสุดที่อาจจะยังพอตามหาซื้อได้นะคะ ในไทยนะเอ่อมีสีไหนชอบสีไหน เพราะว่าบางทีรูปโปสเตอร์บอกเลยว่าดูยากนะคะ ก็จะได้แค่ใกล้เคียงแบบต้องไปดูของจริงอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งวันนี้เราก็เอาของจริงมาเปรียบเทียบให้ได้ดูกันนะคะ พี่ไทยนะ อันนี้เป็นพี่ อันนี้เป็นน้องล่าสุดฟลามิงโก้นะคะ อันนี้สั่งซื้อได้ใน Shopee นะคะ อันนี้คือซื้อหน้าร้าน และบางร้านยังมีอยู่นะ อันนี้นะถ้าจะไปตามนะคะ ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจไปกดดูใน Shopee เอาเองนะ โอเคทุกคน หวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นคลิปที่ทุกคนได้อะไรไปบ้างนะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย